รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาประจำทำหน้าที่เสนอเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจและก็ได้ประโยชน์ที่ช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้ บ่ายโมง 40 นาทีเราพบกันเป็นประจำ ก็จะมีเนื้อหาสาระ จากโรงพยาบาลธนบุรีนะครับสำหรับในวันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการแพทย์ที่นำมาใช้ในการกำจัดมะเร็งต่อมลูกหมากสำหรับท่านชายอาวุโสนะครับที่เป็นเหยื่อของมะเร็ง ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยการตรวจสามารถที่จะ ทำให้ รู้ได้ตั้งแต่ต้นมือครับ แล้วก็ ในช่วงที่มะเร็งเนี่ยยังไม่มีการลุกลามออกจากต่อมลูกหมาก ไปสู่อวัยวะข้างเคียง อย่างเช่นต่อมน้ำเหลืองก็ดี หรือว่าจะเป็นตับเป็นอะไรอย่างอื่นก็ดี เพราะนั้นในส่วนที่มันมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ยก็ช่วยให้เราสามารถมีอุปกรณ์การตรวจที่ทันสมัยครับก้าวหน้าทันสมัยสุดล้ำเลิศเลย แล้วก็2ก็คือในเรื่องของการตรวจยืนยันอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการตรวจเลือดหาค่า PSA ซึ่งในส่วนนี้มีท่านชายอาวุโสท่านหนึ่งนะครับโชคดีมากเลย เจอ ตรวจเลือด ค่า PSA สูงเกินกว่า 4 เพราะนั้นคุณหมอก็เลยรู้สึกว่าน่าจะต้องลองดูซิว่า ตรวจให้รู้แน่ชัดว่ามันเป็นผลจากการที่มีเซลล์มะเร็งอยู่ในต่อมลูกหมากหรือไม่ แล้วก็เลยไปตรวจโชคดีมากครับ เดี๋ยวไปติดตามคุณประสานจะให้ข้อมูลเรื่องนี้กันครับ
PSA สูงครับ ประมาณ 4 ทางหมอให้แนะนำให้ไปตรวจ ดูว่า ต่อมลูกหมากมีปัญหาเปล่าเพราะว่า PSA มันสูงขึ้นมา 4 เลยมาหาหมอคุณสิทธิพรที่ใกล้บ้านนะหมอก็ไปทำ MRI เห็นมีเชื้อชิ้นเนื้อ งอกขึ้นมา นั่นแนะนำมาเจาะ ด้วยเครื่องที่ธนบุรี เจาะแล้วผลบอกออกมาว่าเป็นมะเร็ง หมอบอกว่าจะฉายแสงก็ได้หรือว่าจะผ่าตัดก็ได้ทางลูกสาวเขาบอกว่า ถ้าฉายแสงมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นหนักขึ้น เลยบอกว่าผ่าตัดไปเลยดีกว่าหมอแนะนำให้ผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์เนี่ยแต่ผมก็ไม่เคยเห็นนะ ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่หมอบอกว่าถ้าผ่าด้วยหุ่นยนต์นี่มันเป็นแค่รูไม่กี่รู 3-4 รูเนี่ย แต่ถ้าจะใช้ผ่าตัดด้วยมีดมันจะกว้างยาว แล้วมีสิทธิ์ที่จะไปตัดถูก พวกส่วนประกอบที่สำคัญถ้าหุ่นยนต์นี่มีโอกาสที่จะ ตัดเฉพาะชิ้นเนื้อนั้นออกมาไม่ไป ถูกส่วนสำคัญอื่น ก็ไม่รู้สึกเจ็บอะไรนะรู้สึกจะพลิกตัวลุกขึ้นมาเองได้นะไม่เจ็บเท่าไหร่ประมาณอีกสองวันนะก็ เริ่มจะ ออกมาเดินเดินเดินแล้ว เพราะว่ารู้สึกไม่เจ็บอะไร วันนี้รู้สึกเหมือนปกติแล้ว
ปัจจุบันการผ่าตัดกำจัดมะเร็งต่อมลูกหมากไม่ต้องเปิดแผลใหญ่ที่หน้าท้องผู้ป่วยแล้ว โดยมีเทคโนโลยีหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดมาอำนวยประโยชน์ให้กับทั้งแพทย์และผู้ป่วย ด้วยการเจาะรูขนาด 1 เซนติเมตร 4-5 รู เพื่อใส่ท่อของแขนกลขนาดเรียวยาวที่บรรจุกล้องวิดีโอขนาดจิ๋วพร้อมด้วยแสงไฟส่งภาพคมชัดแบบ3มิติไปให้คุณหมอผู้ควบคุมการผ่าตัดมองเห็นจากจอรับภาพแบบ3มิติขยาย 10 เท่าอย่างแจ่มชัดเลยทีเดียว เพราะนั้นคุณหมอก็จะนั่งดูแล้วก็ทำการผ่าตัดอยู่ที่แผงควบคุมไม่ต้องไปยืนอยู่ที่หน้าเตียงผู้ป่วยอีกแล้วแต่สามารถเลาะเซลล์มะเร็งกับต่อมลูกหมากออกมาได้โดยไม่ยาก สุดท้ายก็จะเหลือแต่เส้นประสาทกับเส้นเลือดฝอยที่เคยเกาะอยู่ฝากไว้กับผนังลำไส้ก็เป็นอันจบได้แผลเล็กเจ็บน้อยฟื้นตัวได้ไวสำหรับผู้ป่วยแล้วก็หายกลับมาให้ข้อมูลกับรายการอุ่นใจใกล้หมอได้โดยไม่ยากอย่างที่ท่านได้เห็นในวันนี้แหละครับ ท่านผู้ชมที่มีญาติพี่น้องเจอปัญหา ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมจากโรงพยาบาลธนบุรีได้เลยช่วงนี้รายการอุ่นใจใกล้หมอขอพักสักครู่มีเรื่องที่น่าสนใจให้ติดตามในเบรกที่2ต่อไปครับ
โรคภัยสารพัดชนิดมีสิทธิ์สร้างปัญหาโดยไม่แจ้งล่วงหน้าแค่ช้าหรือเร็ว ติดตามอ่านนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอเป็นประจำจะรู้เท่าทันที่มาและสาเหตุมีเบื้องลึกรายละเอียดให้ซาบซึ้งถึงกระบวนการการแพทย์ครบครันทั้งในแง่ป้องกันสกัดกั้นตรวจวินิจฉัยไปสุดทางด้วยผลสำเร็จของการรักษากับเทคโนโลยีก้าวหน้าที่นำมาใช้ เพิ่มคุณค่าน่าอ่านด้วยผลงานจากคอลัมนิสต์ชื่อคุ้นหูอุ่นใจใกล้หมอไม่มีวางจำหน่ายสมัครได้ง่ายๆตามรายละเอียดนี้หรือสแกน QR Code เพื่อติดต่อกันได้ทันที
กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในช่วงนี้ก็จะมีของฝาก ซึ่งเป็นของฝากที่มีเนื้อหาสาระน่าสนใจสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นคนทำงานในออฟฟิศนะครับ เรื่องนี้ก็มีเนื้อหาที่มาก็คือคัดมาจากนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอฉบับประจำเดือนเมษายน ซึ่งจะมีเนื้อหาที่ ให้ท่านที่ทำงานในออฟฟิศเนี่ยนะครับได้ทราบถึงในเรื่องของภาวะที่อาจจะเกิดจากงานหนักภารกิจในออฟฟิศเนี่ยมีมากมายมีเพื่อนร่วมงานหลายผู้หลายคนอาจจะมีความคิดความเห็นไม่ค่อยตรงกันงานมากหน่อยนึงหรือมีอะไรมากระทบกระเทือนภาวะจิตใจก็อาจจะมีเรื่องมีราว กระทบกระทั่งกัน อาจจะเถียงกันบ้างโต้แย้งกันบ้างก็เกิดความเครียดขึ้นมาเรื่องนี้ก็เลยจำเป็นที่จะต้อง มา หาทาง ระบายความเครียดออกไปให้ได้นะครับเพื่อที่จะได้เกิดความที่เรียกว่าอะไรครับ ความสวยความสดใสในการที่ทำงานร่วมกันกับคนอื่นๆในสำนักงานเดียวกันนั่นเองครับ ความเครียดเป็นภาวะทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยและทุกเวลาโดยส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเกิดในช่วงที่ผู้ทำงานในออฟฟิศกำลังเผชิญอยู่กับปัญหามากมายจึงอาจทำให้เกิดความไม่สบายใจวิตกกังวลรวมทั้งเกิดความกดดันขึ้นมาแล้วก็นำไปสู่ความเครียดในการทำงานต่อไปอุ่นใจใกล้หมอในวันนี้มีแนวทางในการที่จะช่วยลดความเครียดจากการทำงานให้กับชาวออฟฟิศหลากหลายวิธีด้วยกันโดยวิธีแรกก็คือการวางแผนบริหารจัดการงานก่อนที่จะเริ่มทำสักประมาณ10นาทียิ่งถ้ามีการลำดับงานที่ต้องทำด้วยก็จะดีมากสำหรับวิธีการก็คือจัดระเบียบชีวิตและความคิดของตัวเองก่อนที่จะเริ่มต้นการทำงานทำให้การทำงานในทุกๆวันมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลส่งผลให้ไม่ต้องทำงานหนักหามรุ่มหามค่ำแบบที่ต้องแลกมาด้วยสุขภาพกายสุขภาพจิตรวมถึงเวลาส่วนตัวที่หายไปอีกด้วย วิธีถัดมาก็คือลองขยับเขยื้อนร่างกายบ่อยๆซึ่งก็เป็นอีกวิธีที่จะสามารถลดความเครียดจากการทำงานได้หากรู้สึกเครียดขึ้นมามากเกินพอดีคิดอะไรไม่ออกก็ให้ลองเปลี่ยนอิริยาบถไปเคลื่อนไหวร่างกายให้กระปรี้กระเปร่าสดชื่นไม่ว่าจะเป็นการลุกออกไปจากโต๊ะทำงานสักหน่อยนึงนะครับเพื่อจะได้ไปยืดเส้นยืดสายแกว่งขาแกว่งแขนหรือหากท่านที่นั่งประจำทำงานในออฟฟิศคนใดต้องการผลในระยะยาวก็แนะให้ออกกำลังกายอย่างจริงจังหลังเลิกงานก็จะทำให้เห็นผลลัพธ์ที่ดีด้านสุขภาพกายและสุขภาพจิตได้อย่างแน่นอนครับ เสนอเอาไว้ในนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอฉบับนี้แหละครับมี3สาวนักกิจกรรมบำบัดจากโรงพยาบาลรามคำแหงมาขึ้นหน้าปก3ท่านพร้อมกันเลยแต่มีเนื้อหาสาระหลากหลายรวมทั้งเรื่องที่นำมาเสนอในวันนี้ด้วยวิธีลดความเครียดของคนทำงานในออฟฟิศนะครับเป็นของฝากที่ดีรวมทั้งเบรกแรกก็เป็นเรื่องของ ชายอาวุโสนะครับท่านผู้อาวุโสทั้งหลายเนี่ยอาจเจอปัญหาในเรื่องของต่อมลูกหมากหรือไปถึงขั้นมะเร็งต่อมลูกหมากมีวิธีตรวจมีวิธีรักษาแบบเทคโนโลยีใหม่ก้าวหน้าก็ติดตามจากรายการอุ่นใจใกล้หมอที่ช่อง 9 MCOT HD ท่านก็จะได้เปิดหูเปิดตาได้รับรู้ได้รับทราบอะไรต่างๆที่มันเป็นเรื่องของความก้าวหน้าทางการแพทย์กันต่อไปขอบคุณที่ติดตามรายการของเราวันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ